โอไฮโอขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยวันนี้อยู่เกม Attack on Titan Mobile กันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาทำ gameplay การเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าอาร์มินนั่นเองครับทุกคนก็นะครับทุกๆเกมเนี่ยก็จะมีตัวละครแบ่งออกเป็นหลากหลายตัวเลยนะครับทุกคนซึ่งเกมนี้ก็มีหลายตัวเช่นกันนะครับทุกคนนี่ครับทุกคนอาร์มินเราจะเลือกกันเลยนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะเล่นอาร์มินดูกันว่าอาร์มินจะเก่งสักแค่ไหนกันนะครับหลังจากที่ได้เข้าหน่วยสำรวจนะครับทุกคน เป็นไงเราจะเข้ากันเลยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนตอนนี้นะครับก็มาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเราจะมารีบเลือกวิ่งกันเลยนะครับทุกคนนี่เป็นไงครับอาร์มินของเรามาแล้วนะครับอันดับแรกก็จะเลือกเกียร์อุปกรณ์ก่อนเลยนะครับเป็นผมเนี่ยคือผมจะชอบใช้สีดำนะครับทุกคนเพราะว่าสีดำเนี่ยเป็นสีที่แบบโอเคแล้วก็ใช้ดีมากเลยนะครับเกียร์แรงด้วยนะครับทุกคนสีดำนี่ก็สุดยอดมากเลยนะครับทุกคนเราจะลองวิ่งกันดูนะครับไปหาไททันกันเลย ปะ นี่ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็บินแล้วนะครับทุกคน อุปกรณ์สีดำนี่คือเกียร์แรงมากเลยนะครับทุกคนไปทีเดียวนี่จะไปได้ระยะห่างมากเลยนะครับทุกคนแล้วอุปกรณ์ก็ดูเท่มากด้วยนะครับทุกคน นี่ครับเราเห็นไททันแล้วครับทุกคนนี่ใส่เข้าไปนี่ครับทุกคนได้214บาทด้วยเลยนะครับคือจากการฆ่าไททันแต่ละตัวเนี่ยก็จะได้ตังค์มาด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยมาอีกตัวมาอีกตัว นี่ ไม่ตายเหรอไม่ตายนี่ตายแล้วครับทุกคนทีแรกไม่ตายนี่ตอนนี้นะครับก็ฆ่าไป2ตัวอย่างเรียบร้อยเลยนะครับอาร์มินก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับทุกคนเป็นไงเต้นด้วย <laughs> ถ้าเต้นสุดยอดมากเลยครับทุกคนแต่ถ้าเป็นอาร์มินเนี่ยจะไม่มีตัวแปลงร่างเป็นไททันนอกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาร์มินยังไม่มีพลังไททันนะแต่ในเรื่องจริงเนี่ยคืออาร์มินก็ได้พลังไททัน60 เมตรไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็คือหลังจากที่อาร์มินเกนเบลทูธเข้าไปนะครับแต่ในเกมนี่คือเขายังไม่ได้สร้างมานะครับถ้ามีอัปเดตอะไรใหม่มาเขาก็จะปรับปรุงขึ้นกันเองเลยนะครับทุกคน ก็นะครับนี่ก็สุดยอดมากเลยนะครับวันนี้นะครับโอ้โหทำไมสุดยอดไปเลยครับทุกคน นี่แล้วไปหาไททันกันต่อเลยนะครับทุกคนนี่ เกมนี้นะครับก็จะมีพวกไททันก่อนด้วยนะครับอันนั้นก็เร็วๆนี้ผมจะรีบไปหาเลยนะครับทุกคนซึ่งมีคนขอมาเยอะเลยนะครับให้ไปหาไททันเกาะไททันแอนนี่นะครับก็นะครับไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวว่างๆผมก็จะรีบไปทำคลิปเลยนะครับทุกคนวันนี้ก็จะทำคลิป gameplay ของตัวละครอาร์มินไปก่อนเลยนะครับทุกคนนี่ แล้วก็นะครับจะทำคลิปการสำรวจนอกกำแพงด้วยนะครับก็ช่วยกันกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมทำด้วยนะครับนี่ตายซะไททัน เป็นไงก็เฟี้ยวมากเลยนะครับสเต็ปของอาร์มินนะครับทุกคน ถามว่าอาร์มินราคาเท่าไหร่นะครับในเกมก็จะประมาณ 15,000 15,000เนาะถ้าจำไม่ผิดอะเพราะว่าผมซื้ออาร์มินนานแล้วนะครับทุกคนแต่ถ้าเป็นพวกมีคาซาอะไรรีวายอะไรพวกนี้ก็จะมีราคาแพงกว่าอาร์มินนะครับแต่ผมจะเน้นให้ซื้ออุปกรณ์ก่อนเลยดีกว่าครับเพราะว่าอุปกรณ์จะดีแล้วมันก็จะทำให้เกียร์ของเราเนี่ยแรงและถ้าอุปกรณ์ดีแล้วก็จะฆ่าไททันได้ง่ายแล้วก็จะได้ตังค์ไวด้วยนะครับทุกคนจะเห็นข้างบนไหมครับมุมฝั่งซ้ายข้างบนเนี่ยจะมีเขียนว่าไททันใช่ไหมแล้วก็จะมี3ตัวก็คือเหลือไททันอยู่3ตัวใน map นี้แล้วจะเห็นคำว่า wave ไหมครับคำว่า wave เนี่ยคือสิ่งสำคัญมากเลยครับคือตัวแบบ นี่ตอนนี้คือ wave 3ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมฆ่าไททันหมด 3 ตัวเนี่ย wave 3จะเปลี่ยนเป็น wave 4ครับ แล้วถามว่าทำไมถึงมันจะเปลี่ยนก็เพราะไททันหมดแล้วแล้วมันจะขึ้นเป็น wave 4แล้วก็จะมีไททันมาเพิ่มใช่ไหมครับ แล้วพอมันถึง wave 10 หรือ 11 เนี่ยเราจะเจอกับไททันแอนนี่ครับทุกคน แล้วพอ wave 25 เนี่ยก็จะเจอกับไททันเกาะต่อเลยนะครับทุกคน ซึ่งก็จะใช้เวลาอยู่ด้วยนะครับ ให้เราฆ่าตามฆ่าไททันทีละตัวแล้วก็จะขึ้น wave ต่างๆนะครับ ซึ่งก็โอเคมากเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับ เรื่องภาพของเกมนี่ก็สวยมากเลยนะครับ ทุกคนเคยคิดไหมว่าเราจะขึ้นบนกำแพงยังไงครับ ทุกคนเกมนี้นะ เดี๋ยววันไหนว่างผมจะทำคลิปสอนขึ้นกำแพงบนเกมนี้เลยนะครับ ซึ่งวิธีก็มีง่ายมากเลยนะครับ เฮ้ยผมขอรีวิวนอกกำแพงก่อนแป๊บนึงนะ อยากรีวิวเล่นๆ <laughs> เดี๋ยวอามินจะไปนอกกำแพง แต่ นี่มาแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวจะรีบออกไปนอกกำแพงกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคน นี่ครับตอนนี้นะครับเราก็จะไปนอกกำแพงด้วยความเร็วสูงเลยนะครับ นั่น เราเห็นประตูแล้วครับ ทุกคน นั่นนะครับ ทุกคนเป็นไง แต่ก่อนที่เราจะไปนะครับ เราขอไปเอาแก๊สก่อนนะครับ แต่ละที่ในเกมก็จะมีให้เราเอาแก๊สเหมือนกันนะครับ ทุกคน ซึ่งแก๊สเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ปกติเนี่ยคือถ้าไปแบบไปธรรมดานะเขาควรใช้ม้านะทุกคน แต่ผมคือชอบใช้อุปกรณ์เลื่อยเปื่อยเลยนะครับ นี่ก่อนที่จะยืนเนี่ยผมก่อนที่จะออกนอกกำแพงนะ ผมขอพูดแบบสไตล์เออร์วินก่อนเลยนะครับ หน่วยสำรวจรุ่นที่104เตรียมทำการอะไรนั่นแหละ <laughs> เตรียมทำการสำรวจนะครับ เหมือนเออร์วินนะครับ ก็เสียใจมากเลยครับที่ในเรื่องไททันเออร์วินได้ตายไปแล้วนะครับ ทุกคนนอกกำแพงก็สวยมากเลยนะครับ มีไททันให้เราไปเจอด้วยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับขี้เกียจไปนอกกำแพงครับ แค่รีวิวเล่นเฉยๆนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวกลับไปสู้กับไททันต่อเลยนะครับ ทุกคน ก็นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับเราก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับแล้วก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับไปละบ๊ายบาย